พูดพูดพูด
อยู่ไสอยู่ไส
พูด
มีหอดปากกาวะ
ฮะ
มีหอดปากกา
เดี๋ยวจะคุ้มค่าน้ำมันอยู่แล้วนี่ นี่ ตัว
ที่ไหนปลาเป็นนี้
ดูดแล้วบ่มีฝา
โอ้
ปลาขาว
ปลาขาวใหญ่เลย มีฮอดปลาบัดนี้
อุ้ย มียัง
หึ
ปวดไหม เก่งขนาดตัวเล็กๆก็จับปลาเก่งขนาด สิมีได้ลุ้นบ่น้อเนี่ยเนาะ ตัวหน่อยโอ้เตียนอยู่เตียนอยู่ พูดอะพูดอะพูดอะ
โอ้ปลาอยู่น้ำตะโกนบ่ปลา
ตั้นจะลงไปพื้น
เอาลงมาบ่ได้จะเอาลงมา
ขึ้นมาไหม
<laughs> หัวซักกินเลย โอ้ปลาสูดมีหลายตัวเด้มันปลาตะเพียนที่ว่าเป็นปลาสูด
จะสู้
ปลาสูด
ว่าลงมา
แห้งเขาแห้งเขาแล้วใครจะได้จับตัวใหญ่แล้ว
ว่าได้เรื่องของเรา ว่านี่แหละที่
สูบน้ำเล่นซะบ่นี่เนาะ
โอ้ยบ่เล่นบ่เล่น มันมารวยไล่รวยไล่อยู่น้ำเขาอะ
เหรอ
เออ
ก็ปลาขาวหลายอยู่นะ
แม่นว่า ว่านี่บ่เลิก
โอ้เด้
โอ้ข่าวข่าวไปโอ้ย ปัดปัดปัดโอ้ยไปเด้เนาะ โอ้ไปขนาดเลยว่ะ เอาไปขนาด
เออนั่งห้องเรา
โอ้ยบ่ได้เด้อปากกระแยงแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลากระแยงหลายขนาดปลาน้อยหลายเนาะปลาใหญ่บ่ค่อยมีว่ะ
ปลากระแยงเหรอ
บ่เสื่อมนี่หลายนะปีกายนี่
โอ้ปลาใหญ่มาแล้วไปแล้ว
โอ้พูด นี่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 
โอ้ตะเป้บน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาลงไปพุ่นน่ะป่าอยู่พุ่นน่ะ
ใจเป็นความจริงแล้ว
ห้องพุ่นน่ะเต็นลงลงอยู่น่ะไปเอาไหม
โอ้ยบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วป่าไปมันออกกระโหลกมาแล้ว
ป่าน้อยก็เอา เดี๋ยว
ปลาข้อใหญ่หลายตัวอยู่
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เยอะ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  โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูด
เอาแม่ตั้นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
พุ่นน่ะไปเอาแม่
พูดพูดพูด
เร็วเร็วเร็ว
ทางไหน
โอ้ เอา
เอาเร็ว
เออไปตักเอา
เอา
คุบเอาแม่
เอาเอาเอา
เลยมันจะเอา
คุบเอาคุบเอา
มึงไม่ทางนะ
โอ้ยป่าก็แท้
เอาไรมาได้เด้อมาได้เด้อ
คุบเอาคุบเอา
ลูกเอา
จับจับจับ
มันบอกมีน้ำลงหรอก
โอ้คุบปากก่อนไง เอาเอา
เอา
มาพี่น่ะมาละ บอมช่วยนะ
โอ้
ฮะ
เต้นน้ำลง
เอาให้มาได้มันได้
ต้องไปเป็นน้ำเธอเลยก่อน
รับลงมา
เออโอ้คือเก่งแต่ว่า
จับไปทาง
ไปทอดมือเหรอ
สุดยอดขนาดไปน้องเลย
เต้นน้ำลงมา
อายุน้อย
เต้นลงมาเลยลูกก็ได้เลยปากแยงพร้อมกับฟังเต้นไหมลูกเต้นนี่เต้นเร็ว
พูดอะ เอาถือไปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เลยมาแล้วปัดเรื่องมา
โอ้ สุดยอดครับ หาเส้นทางเลยเส้นทางเลยบ่เนี่ยโอ้โห ปลาข้อกับคนว่ามันซ้ำเกือบเท่ากัน โอ้ยไปอีก นั่นนั่น
บอกเขาเตี้ยง
น่ะ
เอาไง
นี่โอ้โห งานโอ
ปากก็ยัง้ตัดพร้อมกับมันเลย
สุดยอดครับ
เต้นเลย
โอ้ย
นั่นมา
อะไรเนี่ย
เก่งหลายเล่นคุณ
โอ้เป็นมวยแต่น้อยขนาดเลย นะ จำแบบบ่มีดิน มีข้าวปลาตองด้วยเด้อ
จังหน่อย เจ้าที่นี่
เอาไหมเอาไหม
บ่เป็นหยังบ่
ปลาอย่างไร
แบบบ่ยานปลากระแยงเลย
น้ำไหล
นี่โอ้โห
บอกกับพ่อนแก้มจังหน่อย
กึบนี่
บ่ให้ดับเลย บ่ต้องดับเด้อ
มาเอาถังมาตั้ง
พอลงกระเสือบ่ต้องดับ
พ่อน
ถังไว้นี่ถังไว้นี่อย่าไปพูดประกบ
ตักเอาไหมจอน เอานั่นตักเอาระวังปากกระแยงเลยตั้นนั่นจะเป็นลูก
ปากกระแยงปากกระแยง
ปลากระแยงหลายครับปลา
เอานั่นแหละ
นี่
กระแยงหลาย
มันจะมันขึ้นเอง
ปากกระแยง ปักมือได้เก็บขนาดได้เลย
ไม่ตัวนี้มีตัวเดียวนะบ่ ไม่เล้าใจเลย ปลาขาวเยอะแยะเลย
เอาแม่เอาแม่
เอาแม่เอาแม่
พูดพูด
ปลาอย่างฮะ
พูดนะ
ปลาดุกอ่ะ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
โอ้ย เอ้ยติดตาม โอ้ เอาแม่เอาแม่
เอาจะได้ขึ้นหมดเลย เอาแม่สอนตักเอาแม่ไปแล้วฮัน
น้ำมันย้อนก๊อกหนีไปเลยเรา หนีไปเลยเราไม่ได้
โอ้โอ้
มาเอาตักมาเนี่ยปากกระแยงมา
โอ้ ครับครับ
เอา
ข่าวก็หลายอยู่พี่น้องบ่ได้
มันน่ะปากกระแยงมัน
อันนี้
ปิ้งอยู่ดอก
ให้หรอ
นี่นี่นี่
ข่าวก็ได้
เอาไหม
มึง
โอ้
จับได้ปากกระแยงนะ
โหโอ้
เดี๋ยวมันขึ้นเองเนาะ เขาไปยังปล่อยไว้เลย มันจะขึ้นเองของมัน
กุ้งบ่หลายบ่
ถ้าน้ำไหลมันจะขึ้น เสียอย่างเดียวก็ลูกหัวกะโหลกอะไร นี่จะป่า
นี่ นี่ มาลงนี่ ลงนี่ นี่ ปลาข้อฮะ
ป่า
ปลากระแยงเยอะเด้อน้องเด้อ
อย่าไปจับเด้อ
บ่ปวดดอก เล็กน้อยบ่ปวด
มันก็ยังจับบ่ได้
หนาวเนี่ย
นวดไปพุทธอ่ะ
โอ้ ล่มปะเนี่ย
ดินก็ล่มอยู่เลยนะ ก็สิมีคนสอด เขาก็สอดสิหลาย
คนสอดไฟ สงสัยเขาสอด นี่ นี่ เห็นไหม เออ นั่น นั่น
เอาแม่เขา
เขาเจ้ายิงหนูอยู่นี่นำ
ตักเอาเลย
ปลาขาวนี่ปิ้งแซ่บเลยเนาะ
ปลาใหญ่ เพราะว่าน้ำมันแห้งบ่ได้
นี่มันคือเป็นสี โอ้ ปลาดุกบ่มี มีแต่ปลาน้อย ปลาใหญ่บ่มีเลย
พูด พูด พูด
อยู่ไส อยู่ไส
พูด